สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านรายล้อมเลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ ฟรีล้อมรั้วให้ด้วยค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลย ทรงบ้านก็สวยๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากทรงสวยแล้วยังมาราคาที่ถูกมากๆด้วยค่ะ พื้นที่สองงานนะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะ ตอนนี้นะคะมีให้เลือกสองหลังสุดท้ายแล้วนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมโอน อยู่ที่ตำบลหนองยะไซ อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องโถง อยู่ในเขตชุมชน มีเพื่อนบ้าน น้ำ ไฟ ครบเลยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ อยู่ใกล้อำเภอ อยู่ใกล้ตลาดสดหนองยะไซ ภายในรัศมี ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ชมภายในบ้านนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามมากๆเลยค่ะทุกท่าน สวยพร้อมอยู่นะคะ ราคาก็แสนถูก เพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ได้ที่ดินถึง สองร้อย ตารางวาเลยค่ะ ยังมีบ้านให้อยู่อาศัยอีกหนึ่งหลังด้วยนะคะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่จริง ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ทางช่องทางการเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงรายละเอียดต่างๆด้วย สนใจเข้าชมพื้นที่จริงกันก่อนนะคะ เพื่อชมบรรยากาศรอบๆประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ